พี่ออนครับเดี๋ยวครับ
มีอะไร
คือผมมีของอีกชิ้นหนึ่งครับอยากให้พี่ออนลองใช้ญาณอยากรู้ดู
ของอะไรของใคร
ผมยังไม่ขอบอกนะครับเป็นของใครแต่ผมเชื่อว่าจะเกิดจุดจบอะไรบางอย่างกับคนคนนี้ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริง พี่ออนจะสามารถบอกผมได้ นะครับพี่เรื่องนี้เป็นความเป็นความตายผมเหมือนกัน
ไม่เห็นมีอะไรนี่ เจ้าของแว่นนี่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรก็ได้พี่เลยไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นเหรอครับ เราจับมันไม่ได้งั้นเหรอวะ
ของใครอ่ะ
ไอ้กฤษครับ
เราอาจจะจับได้ก็ได้นะทันแต่ว่า ไม่ได้จับตายอะไรอย่างเงี้ยทันไม่ต้องกังวลหรอก
ครับพี่ ขอบคุณนะครับ
ชะตาชาตะ